คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยนะครับ สองตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ก็ไม่ทำให้ F พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับต้องผิดหวังนะครับก็เข้าอยู่นะครับผมพี่น้องก็ไม่ถือว่าหลุดนะครับ ให้เด่นสองนะครับกับเด่นแปดนะครับ สายรูดสายวิ่งก็มาอยู่นะครับสองกับแปดเมื่อวานนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนะครับให้เด่น เด่นสองรูดสองนะครับก็มาอยู่นะครับก็ไม่ทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ต้องผิดหวังนะครับก็มาอยู่นะครับสอง หนึ่งนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับเลขเจ็ดก็มาตั้งสี่นอยนะครับมาตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับหนึ่งก็มาสี่นอยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็มากันเยอะเลยนะครับเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับก็ไปชมนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปชมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมเมื่อวานนะครับก็สิบเจ็ดงวดซ้อนนะครับผมเนาะงวด ก็ถือว่าเข้าตามสูตรนะครับสิบเจ็ดงวดนะครับ มาดูเลขให้นะครับเลขสองมานะครับแปดก็มาเลขวิ่งนะครับเจ็ดก็มานะครับหนึ่งก็มานะครับศูนย์ก็มานะครับเก้าก็มา มาหมดทุกตัวนะครับเมื่อวานนะครับจับมาได้สองกับแปดนะครับผมพี่น้อง จับมาได้สองกับแปดนะครับมาดูรอบเฉพาะกิจออกหก หนึ่ง เจ็ดนะครับสาม หกนะครับ ก็มาดูนะครับในรอบพิเศษเน้นรอบให้นะครับผมพี่น้อง นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเข้านะครับผมแปด สอง สอง แปดนะครับ โอแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดกราบขอโทษขออภัยนะครับเข้านะครับหนึ่ง สองนะครับ ในรอบปกตินะครับสำหรับแปดก็มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับผมพี่น้อง มาเม็ดเดียวจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับ สองก็มาเม็ดเดียวจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับผมพี่น้อง มาดูเน้นรอบนะครับผมเนาะเอดมินให้เจ็ดสองนะครับ นี่นะครับเจ็ดสองสองเจ็ด ออกเจ็ดหนึ่งนะครับผมพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมเนาะสำหรับเน้นรอบก็ไม่มานะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับเน้นรอบปกตินะครับแปดมานะครับผม แปดเจ็ดจริงๆนะครับแปดเจ็ดแต่ว่า แต่ว่าไม่แปดเจ็ดหนึ่งนะครับผม ฝนก็ตกมาแล้วนะครับผมพี่น้องปลอกปอกแป๊กนะครับเนาะอาจจะเสียงเบาบ้างนะครับก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็มานะครับผมแปดมานะครับผม ก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้องในรอบนี้ก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับ ก็มาดูต่อนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับแอดมินเน้นเจ็ด เจ็ดมานะครับผม ตัววิ่งมานะครับหกเจ็ด เจ็ดสี่สามนะครับ แอดมินได้เจ็ดสี่นะครับมันออกเจ็ดสามสี่นะครับผมพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับผมสามมาขั้นกลางระหว่างสี่นะครับ ก็เกียบเข้าโต๊ดเหมือนทั้งสองเลยนะครับมาดูชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวนะครับเลขที่ออกแปดเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้ห้าเจ็ดแปด เกียบเข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้อง ก็มาดูชุด วี ไอ พี นะครับผมให้สี่เจ็ดแปด ออกเจ็ดสามสี่ ยังครับผมพี่น้องยังอยู่นะครับ สำหรับสามตัวยังไม่แตกนะครับผมพี่น้องนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับอาจจะมีเสียงฝนหน่อยนะครับก็ขาบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็ดูตัวเลขเอานะครับผมพี่น้องเนาะ หน้าฝนนะครับ เลขในตารางนะครับก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะลืมเขียนนะครับสิบแปดงวดซ้อนนะครับผมเปิดเคส งวดนี้ก็จะเขียนเป็นงวดที่สิบแปดนะครับ อ่าเป็นเคสนะครับจะได้เข้าต่องวดนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับได้มีความโชคดีกับบารมีไข่ด้วยนะครับเนาะ ครับผมก็มาดูนะครับก็จะมาดูเลขในตารางก็มีศูนย์นะครับมีเจ็ดนะครับมีหกนะครับ มีหนึ่งนะครับมีสามนะครับมีแปดมีมีสี่นะครับกราบขอโทษอภัยนะครับ เลขศูนย์นะครับกับเลขเจ็ดนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับคือเลขเด่นนะครับ เด่นศูนย์นะครับกับเด่นเจ็ดนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับเม็ดเดียวเน้นรูดก็ไม่พลาดนะครับเน้นรูดสองก็มาอยู่นะครับ มาหนึ่งสองในรอบปกตินะครับ ก็มาดูนะครับในรอบพิเศษนะครับเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หนึ่งนะครับคือตัวเด่นนะครับ ส่วนเก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์คือตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับปกตินะครับก็จะได้เจ็ดนะครับก็ได้แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง หกแปดนะครับตัวเด่นก็จะเป็นแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ส่วน ส่วนแปดสองนะครับแล้วก็แปดหก นะครับ ตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับก็จะได้หกนะครับเป็นหกสามนะครับหกสี่นะครับศูนย์หกนะครับเจ็ดหกนะครับ หกสามคือตัวเด่นนะครับหกสี่นะครับคือตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ เมื่อวานก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าเต็มๆนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับเลขที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปยกเลยนะครับ อ่าในรอบเฉพาะกิจนะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับในรอบพิเศษนะครับในรอบแล้วก็รอบปกตินะครับยกได้นะครับ ก็มาชมนะครับในรอบสามตัวรอบพิเศษนะครับ ก็จะได้ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับเมื่อวานนะครับวันนี้วันวันเกียบทั้งสองนะครับก็จะให้ศูนย์เก้าเจ็ดคือตัวเด่นนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในรอบปกตินะครับได้หกแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกแปดเจ็ดคือตัวเด่นนะครับศูนย์แปดหนึ่งรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี ก็ได้หกสี่หกสามนะครับห้าหกสี่นะครับสี่หกสามคือตัวเด่นนะครับ ห้าหกสี่คือตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับผม นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ